สวัสดีครับ วันนี้บ้านสัตว์เลี้ยงแสนรักก็มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิป ตอนที่สองของการฝึกนกบินอิสระนะครับ แต่ว่าตอนที่สองนี้นะครับ ผมจะมา พูดถึงเรื่องการปล่อยบินอิสระแบบเลี้ยงตัวเดียว เลี้ยงเดี่ยวๆนะครับ ว่ามีมีวิธีการฝึกยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ แนวทางการบินอิสระวันนั้นผมได้ เกริ่นไว้สองหัวข้อก็คือการฝึกแบบ ปล่อยเป็นฝูงกับฝึกแบบเดี่ยวๆนะครับ ฝึกยังไงบ้างนะครับ การฝึกเป็นฝูงหรือการฝึกแบบเดี่ยวต่างกันยังไงนะครับ การฝึกแบบปล่อยกับ ฝูงบินนะครับ อันนั้นคือง่ายเลย เพราะว่า เวลาที่เราปล่อยร่วมกับฝูงเนี่ยสัญชาตญาณของฝูง หรือ การเข้าฝูงของนกเนี่ยจะทำให้นกของเราเนี่ยบินไปกับเขาด้วย แล้วก็กลับมากับฝูงได้เลยแบบง่ายๆนะครับ แต่วันนี้นะครับบ้านสัตว์เลี้ยงแสนรักนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกเพื่อปล่อยบินแบบเดี่ยวๆนะครับ ในกรณีที่มีนกเพียงตัวเดียวนะครับ วันนี้อาจจะร้อนหน่อยนึงนะครับพอออกมาสายนะครับ วันนี้มาถ่ายทำที่สถานที่จริง ๆ เลยก็คือที่ที่ กลุ่มชมรมนกบินอิสระอุบลราชธานีใช้ในการปล่อยบินแทบจะทุกวันนะครับ แต่วันนี้มาเพียงตัวเดียวเดี่ยวๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ผ่าน first flight ไปแล้วก็คือบินครั้งแรกไปแล้ว แต่ว่าการเลี้ยงเดี่ยวๆเนี่ยนะครับมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่านกเนี่ยจะติดเจ้าของอย่างมากนะครับ การที่จะปล่อยบินเดี่ยวๆเนี่ย มันค่อนข้างจะยากยากตรงไหนรู้ไหมรู้ไหมครับ ก็คือนกเนี่ยจะไม่กล้าบินนะครับ การฝึกแบบปล่อยบินเดี่ยวๆนะครับเวลาที่เรามาปล่อยบินเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ที่เห็นกันทั่วไปคือนกไม่บินเลยหรือบินไปใกล้ๆก็บินกลับมา นั่นหมายความว่าเขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีจ่าฝูงในการนำบินนะครับเขาก็เลยบินอยู่แค่นี้นะครับเขาบินกลับมาหาเราทีเพราะอะไรเพราะว่าเขามองว่าเราเนี่ยคือจ่าฝูงเขาด้วยซ้ำนะครับ เวลาที่เลี้ยงนกแบบเดี่ยวๆนะครับ ข้อเสียของของการเลี้ยงเดี่ยวคือ อย่างที่บอกคือนกจะไม่ค่อยบินแล้วก็ ติดคนอย่างมาก บางคนอาจมองเป็นข้อดีนะนะครับแต่แต่สำหรับผมผมมองว่ามันจะทำให้นกเนี่ย คิดว่าคิดว่า เขามีแค่ตัวเดียว นะทั้งโลกนี้มีแค่ตัวเดียว แล้วเราเป็นเพื่อนเขาเราเป็น จ่าฝูงเขาซะงั้นนะครับ เวลามาปล่อยบินข้างนอก สิ่งที่ คนที่เลี้ยงเดี่ยวๆจะทำก็คือ เบื้องต้นเลยนกไม่บินทำไงนะครับเจ้าของนกต้องทำหน้าที่เป็นจ่าฝูงในการพาเขาบิน แน่พูดอย่างนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะบินนำหน้าเขาให้เขาบินตามไม่ใช่นะครับ หลักๆเลยเมื่อเขาแบบ ติดเราอย่างมากแล้วนะครับ ไม่ไปไหนแล้ว หลังจากผ่านการฝึกมาแล้วนะ ผ่านการฝึก call back ในบ้าน ผ่านการฝึกขึ้นมือนะครับ จนมั่นใจว่านกนิ่งแบบนี้แล้วนะครับ ถึงพาออกมา first flight ข้างนอกกลางแจ้งแบบนี้นะครับ การที่เรานำฝูงบินนะครับก็คือยังไงเอ่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันอันนี้ขออธิบายก่อนเบื้องต้นนะครับก็คือการที่เราพาเขาบินนั่นแหละ นะครับการพาเขาบินเราบินกับเขาไม่ได้ เราทำหน้าที่ไงฮะถ้าใครดูคลิปแรกๆผมที่ผมทำเป็นการปล่อยบินอิสระนอกบ้านครั้งที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่า ผมวิ่งแล้วให้นกบินตาม นกจะเป็นแบบนั้นเลยครับนกที่ไม่ที่ไม่เคยบินร่วมกับฝูงเลยนะครับเขาก็จะบินตามเรานี่แหละโดยที่เราวิ่งแล้วเขาบินตามนะฮะฝึกอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับถ้าสังเกตนะครับในในวันแรกที่ฝึกครั้งแรกครั้งแรกๆที่เราฝึกเนี่ยนกจะไม่ค่อยบินเลยนะครับพอรอบที่สองรอบที่สามนกจะบินออกห่างไปเรื่อยตีวงกลมกว้างไปเรื่อยนะครับอันนี้คือวิธีการฝึกแบบเดี่ยวๆนะครับเราทำหน้าที่เป็นจ่าฝูงให้เขาแต่ทีนี้นะครับวันนั้นที่ผมพูดในเรื่องของอ่าการฝึกนกเพื่อปล่อยบินอิสระผมพูดแค่สองข้อคือการฝึก call back กับฝึกขึ้นมือแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างนกกับเราเนี่ยเป็นหลักนะครับโดยที่อ่ะเวลาที่ฝึกอยู่ในบ้านนะครับสถานที่มันค่อนข้างจะแคบนะครับเราอ่าค่อนข้างจะฝึกง่ายง่ายตรงที่ว่า ในบ้านเนี่ยแทบจะไม่มีสิ่งเร้าเลยมีแค่ ราวผ้าม่านมีคอนบ้างมีกรงบ้างที่ให้เขาบินไปเกาะนะครับสิ่งเร้าไม่ค่อยมีนะครับแต่พอมาข้างนอกปุ๊บ แบบที่ก็ที่โล่งๆกว้างๆแบบนี้สิ่งเร้าภายนอกมันค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยยิ่งใกล้ถนนแบบนี้เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานกป่านะครับอีกาเหยี่ยวนกเอี้ยงนกกระจิบนกกระจาบตามตามพื้นที่เนี้ยนะครับซึ่งซึ่งเป็นนกเจ้าถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งเร้าภายนอกได้แม้กระทั่งต้นไม้ที่อยู่ห่างๆออกไปนะครับแต่ว่าต้นไม้ที่อยู่ห่างไปเนี่ยเป็นสิ่งเร้าที่ ดึงดูดให้นกเข้าไปเกาะเฉยๆนะครับแต่ว่าวิธีการมาปล่อยข้างนอกนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยก็คือนกหวีดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้องมีด้วยนะครับเหตุผลเพราะว่าเวลาที่ออกมาข้างนอกเนี่ย นกเมื่อปล่อยบินกลางแจ้งนะครับ สิ่งแรก นะครับเมื่อนกบินหลุดไปอาจจะตกใจนกเจ้าถิ่นบินไปเกาะต้นไม้ต้นไหนก็ไม่รู้ซึ่งป่าอาจจะรกกว่านี้นะครับเราไม่สามารถมองหาเขาเจอแน่นอนนะครับตัวนกหวีดเนี้ยจะเป็นตัวช่วยเรียกให้เขากลับมาได้นะครับเรียกยังไงเอ่ยนะครับจริงแล้วต้องฝึกตั้งแต่อยู่บ้านนะต่อให้อยู่บ้านไม่ได้ฝึกก็ควรจะฝึกไว้ก่อนนะครับอยู่บ้านแล้วนะครับเวลาที่ฝึกอยู่บ้านเนี่ยสิ่งที่เราฝึกก็คือใช้แค่เรียกเขามานี่มาป้อนอาหารเรียกแค่นั้นหรือไม่ก็ใช้ภาษากายยื่นมือขึ้นยกมือขึ้นนะครับเอ่ยหรือมองหน้าเขาปุ๊บเขาก็บินมาหาแล้วเนี่ยเวลาฝึกอยู่บ้านง่ายแบบนี้เองแต่เวลามาข้างนอกนะครับสิ่งจำเป็นที่สุดก็คือ อุปกรณ์ที่ให้สัญญาณก็คือนกหวีดนั่นเองไม่ว่าจะเป็นแบบอันละถูกๆอันละสิบบาทอันละหลักร้อยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะหาได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ตัวที่ ขึ้นเสียงดีๆหน่อยนะครับมันจะทำให้นกจดจำ ขึ้นเสียงนั้นไปได้ตลอดนะครับทีนี้วิธีการฝึกร่วมกับนกหวีดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสังเกตนกตัวเองแล้วกันเวลาที่อยู่บ้าน เวลาที่ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนที่ดูคลิปผมแล้วเนี่ยได้ดูคลิปการปล่อยบินอิสระมาแล้วได้ดูคลิปจาก ท่านอื่นที่ทำคลิปเกี่ยวกับนกแล้วนะครับเวลาที่เราเลี้ยงนกอยู่บ้านตัวเดียวเราเปิดคลิปดูไปด้วยนกในคลิปนะครับร้องเสียงดังปุ๊บนกเราร้องตอบกลับเลย สังเกตใช่ไหมครับถ้าสังเกตเห็นนะครับผมอธิบายต่อเลยนะนะครับเวลาที่นกนะครับบินด้วยกันเนี่ยถ้าสังเกตนะ นกเขาจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเสียงที่ใช้ในการเรียกหากัน นะฮะถ้าเป็นซันคอนัวนะครับเวลาเขาเรียกหากันส่วนมากนะครับ หนึ่งพยางค์สองพยางค์ ปิดปิด นะครับแวกแวกหรืออะไรก็แล้วแต่เสียงของเขานั่นแหละนะครับถ้ามีตัวหนึ่งอยู่ในรัศมีที่ใกล้ๆหรืออยู่ใกล้กันเขาจะขานเรียกแวกกลับคืนมานั่นหมายถึงว่าอีกฝั่งหนึ่งเรียกอีกฝั่งหนึ่งตอบเวลาที่เราฝึกนะครับเวลาที่เราฝึกร่วมกับนกหวีดนะครับสิ่งที่ผู้ฝึกฝึกนะครับที่เห็นกันในคลิปทั่วไปนะก็คือจะเป็นสองพยางค์ซะส่วนมากก็คือ เป็นการเรียกนะครับอันนี้นะครับเวลาที่เราใช้นะครับเวลาที่เราใช้จริงเนี่ยเวลาที่เขาบินไม่ว่าจะเป็นบินเดี่ยวหรือบินร่วมกับฝูงนะครับ นกหวีดเนี่ยไม่ได้เป็นการเรียกให้เขากลับลงมานะแต่เป็นการทำให้เขารู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนอยู่จุดไหนนะครับเพื่อเป็นการโต้ตอบกันระหว่างเราเขานะครับจริงๆแล้ว เราเนี่ยพูดภาษาเขาไม่ได้เขาก็พูดภาษาเราไม่ได้เราไม่สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาที่มันเป็น ภาษาที่จะทำให้เรารู้เรื่องได้นกหวีดหรือว่าอุปกรณ์ที่ให้สัญญาณเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น clicker ที่เวลาที่ผมฝึกอยู่บ้านเนี่ยผมใช้ clicker ในการฝึกเนี่ยก็เพื่อเป็นการให้ให้สัญญาณกับเขาว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันโอเคแล้วนะถ้าฝึกทักษะโอเคคุณทำแบบนี้ได้คุณได้รางวัลไปนะครับมาข้างนอกนะครับ รางวัลเนี่ยแทบจะไม่ไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าเราฝึกการให้รางวัลอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วการฝึก ปล่อยบินอิสระข้างนอกเนี่ย นกหวีดเนี่ยจะช่วยได้อย่างมากเลยก็คือการให้สัญญาณนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาที่นกบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วนะครับเวลานกบินอยู่บนท้องฟ้าด้วยความที่หนึ่งละบินอยู่สูงบินอยู่ไกล เหนื่อยด้วยเสียงกระพือปีกเสียงหายใจเขาดังกว่าเสียงรอบข้างอีกถ้าเราจะตะโกนชื่อลงมานี่ลงมานี่หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่พิซซ่ามันนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับเรียกชื่อเขาเขาไม่ได้ยินหรอกนะครับ สิ่งที่ นกมองเห็นอยู่ข้างล่างนะครับถ้าอยู่คนเดียวไม่ยากเขาจดจำสิ่งที่เรามาอยู่แล้วเขาจำเราได้อยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บินร่วมกับฝูงแล้วปุ๊บคนอยู่เป็นสิบคนร้อยคนอย่างเงี้ยนะครับเขาจำไม่ได้หรอกว่าคนไหนคือเจ้าของเขานะครับเขาลงมาข้างล่างอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือคอนนะครับเอาไว้ รอรับ นะครับเมื่อเขาลงมานะครับแต่ถ้าไม่มีคอนนะครับบินร่วมฝูงก็ใช้ ร่างกายเราเนี่ยนะครับมือแขน นะครับสามารถรับเขาได้เหมือนกันนะครับ โอเคไล่ยาวไปซะ เยอะเลยนะครับ มาสรุปแล้วกันนะครับก่อนที่จะ เป็นจ่าฝูงเขาเป็นตัวอย่างในการฝึกปล่อยบินแบบเดี่ยวๆนะนะครับ จริงๆแล้วการฝึกปล่อยบินแบบเดี่ยวๆเนี่ยผมว่านะครับไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับในในการฝึกเพื่อปล่อยบินอิสระเนี่ยมันมันค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วนะครับ ไปไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีกลุ่มบินอยู่แล้วนะครับ ติดต่อเขาไปนิดนึงนะครับ ว่าขอร่วมบินหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาพร้อมเปิดรับอยู่แล้วนะครับ สามารถพานกเข้า เข้าไปร่วมกลุ่มบินกับเขาได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการฝึกด้วยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นตอนที่สองที่ผมตั้งใจทำให้ก็คือการฝึกปล่อยบินเดี่ยวๆในกรณีที่เพิ่งเลี้ยงตัวเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ห่างไกลกลุ่มบินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อขอสรุปแล้วกันนะครับ ว่าสิ่งสำคัญในการฝึกนกบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบไปร่วมกับฝูงบินนะครับ สิ่งสำคัญก็คือการฝึกอยู่บ้านนะครับ ให้นิ่งก่อน สองทักษะคือ หนึ่ง ขึ้นมือ สอง call back นะครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับนกเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพราะเรา ให้รางวัลเขาเราป้อนอาหารเขาเราคลุกคลีกับเขาตลอดบวกกับเราฝึกเขาเขาจำเราได้แล้ว อันนี้ผมไม่ห่วงนะครับ แล้วก็เมื่อมาสถานที่จริงเหมือนแบบเนี้ยมากลางแจ้งภายนอกแบบเนี้ยนะครับ คอนนะครับ แม้กระทั่งอ่ะการเดินทางแล้วกัน การเดินทางผมขอยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นกล่องกล่องเคลื่อนย้ายนกนะครับ เป็นกล่องเคลื่อนย้ายสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้ามีกล่องมีตะกร้านะครับ จะดีมาก ไม่แนะนำให้ยกกรงที่เป็นขนาดใหญ่ ๆ ที่มี ที่เป็นซี่ลวดนะนะครับ เวลาเดินทางเนี่ย การเดินทางโทษทีนกหวีดหล่น การเดินทางระหว่างที่พานกออกมาบินนะครับ ส่วนมากเราเดินทางโดยโดยรถยนต์นะนะครับ เราเนี่ย เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ร้อนนิดนึงนะครับ เมื่อเดินทางมามาสถานที่บินจริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าใส่กรงมาเราเนี่ยเปิดเปิดแอร์ซะเย็นฉ่ำเลย นะครับ นกเนี่ยไม่ได้ฉ่ำด้วยนะ อาจจะเย็นสบายใจอยู่ในรถนะครับ แต่เมื่อถึงสถานที่บินจริง ๆ แบบนี้แล้วนะครับ อากาศข้างนอกร้อนกว่าข้างในนะครับ จะเกิดการปรับตัวไม่ทัน มันจะทำให้นกไม่สบายได้ เพราะฉะนั้นกล่องที่ผมยกขึ้นเมื่อกี้หรือบล็อกสำหรับใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือหรือหาไม่ได้เลยก็เป็นตะกร้าใบละยี่สิบบาทห้าสิบบาทที่มีฝาปิดนะครับ กันลมกันอากาศนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เขาโดนแอร์แบบเย็นๆโดยตรง แล้วก็ออกมาเมื่อลงจากรถเสร็จอากาศเย็นก็ควรมาตั้งพักไว้นิดนึงให้เขาปรับสภาพร่างกายได้นะครับ แล้วค่อยปล่อยมาสู่อากาศแบบเนี้ยนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีกล่องแบบผมแล้วนะครับ หรือมีมีกล่องที่มันทึบกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การเดินทางช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ระมัดระวังหน่อยนิดนึงนะครับ อย่าเผลอวางนกไว้ในรถ ที่ไม่ได้เปิด แอร์ทิ้งไว้ หรือไม่มีอากาศถ่ายเทเลยนะครับ เพราะจะทำให้นกขาดอากาศหายใจแล้วเกิด ร้อนจัดหรือ heat stroke นั่นเองและทำให้นกตายได้ อันนี้คือข้อแนะนำที่เพิ่มเติมนะครับอ่ะสรุปแล้วกัน มีกล่องเคลื่อนย้ายตะกร้า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพาเรามาที่สนามบินข้างนอกได้ลานบินข้างนอกได้ แล้วก็มีคอนสำหรับให้นกลงมาเกาะพักเวลาที่บินเสร็จนะครับ อีกอันนึงก็คือนกหวีดนี่เอง นะครับ นกหวีดไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แบบหลักร้อยหลักพันนะครับ เป็นอัลตราโซนิกเป็นแบบธรรมดาอันละสิบบาทยี่สิบบาท นะครับ อันไหนได้หมดนะครับ ขอแค่เราฝึกกับนกเราแล้วนะครับ เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็ เดี๋ยวให้ดูให้ดูเลยละกันว่าการที่เราทำหน้าที่จ่าฝูงเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ ดูด้วยละกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยว การฝึกบินแบบเดี่ยวๆสำหรับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำหน้าที่จ่าฝูงให้เขาเลยละกันนะครับ เนื่องจากว่าอ่ะดูนะครับว่าถ้าผมปล่อยนกไปเองเลยนะครับ บินไปเลย ไปไหมฮะ ไม่ไปฮะ กลับมาที่เดิม เหตุผลก็คือว่า เขาไม่มีตัวนำนำนำในการบินนะครับ เพราะฉะนั้นเรานี่แหละจะทำหน้าที่พาเขาบินเอง ดูนะครับอ่ะโยนมาแล้วนะครับวกกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้แหละครับเหตุผลที่ว่านะครับ การปล่อยบินแบบเดี่ยวๆเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วก็ ยากกว่าการปล่อยบินแบบ ร่วมกับฝูงร่วมกับทีมนะครับอ่ะสิ่งเร้ามาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาพอดีเดี๋ยวพักเก็บนิดนึงนะอ๋อสิ่งสำคัญอีกนิดนึงนะครับขอ ขอเพิ่มเติมอาจจะอาจจะเสียงดังไม่มากเท่าไหร่นะนะครับเพราะว่าไมค์ถอดออกไปแล้ว เดี๋ยวให้เฮลิคอปเตอร์ไปก่อนสังเกตนกนะครับสังเกตนกนะครับ อันนี้ต้องจับไว้ก่อนนิดนึง อ่าดูหน้าตาเขาเลิกลักเลิกลักเลิกลักนะครับมองซ้ายมองขวาสิ่งสำคัญนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนที่กำลังฝึกนกเพื่อปล่อยบินอิสระก็คือสิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งเร้าภายนอกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่นกยืนคอนเกาะคอนแบบนี้นะครับ สายตาเขา แหงนมองฟ้าทำหน้าตาลึกลักม่านตาเปิดปิดเปิดปิดนะครับให้พยายามสังเกตนกของเราด้วยนะนะครับว่าอาจจะมี สิ่งเร้าอื่นๆเหยี่ยวเหรอนกธรรมชาติเหรอแม้กระทั่งเมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ผ่านนะครับมันจะทำให้เขาตกใจได้นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีพวกนี้อยู่นะครับเก็บเข้ากล่องไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เขาได้ ตั้งสติก่อนนิดนึงนะครับไม่เช่นนั้นจะตกใจไปไกลกว่าเดิมโอเคนะครับ พูดมายาวละนะครับเดี๋ยวทำหน้าที่จ่าฝูงให้เขาก่อนแล้วกันนะครับขอสักรอบนึงแล้วกันเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะร้อนนะครับไหนๆเขาไม่บินแล้วนะครับเมื่อกี้ผม test ให้ดูสองรอบแล้วโยนไปแล้วบินกลับมาเหมือนเดิมโยนไปแล้วบินกลับมาเหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้ทำจะทำหน้าที่จ่าฝูงยังไงให้เขาบินตาม โอเคนะครับ มา ไปบินกัน ไปนะ อ่ะขอมือขอมือ ไปนะครับไปนะไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  ไม่ไหวละบินไม่ได้ มาเร็วมาเร็ว มามามา มาเร็ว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  อันนี้คือ กินอิ่มเกินไปนะฮะ กินไม่ไหวมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมามามา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วไม่ต้องไปรับนะ อันนี้คือจริงๆนะครับอันนี้คือฝึกจริงๆไม่มีเทคไม่มีแรงสิ้นนะครับมามาเลยมา อากาศอาจจะร้อนนิดนึง อาจจะดูเหมือนโหดๆนะครับบินกลางแดดมามาเร็วมา มาเร็วเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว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  มาครับมา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว มามา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาโอเคมามา ฮึบฮึบฮึบ โอเคนะครับอันนี้คงบินไม่ได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนที่จะออกมาถ่ายทำนะครับดูกระเพาะ กระเพาะเต็มนะฮะกระเพาะเต็มนะ <laughs> อาจจะบินไม่ได้นะครับจริงๆแล้วการฝึกนกเพื่อปล่อยบินอิสระนะครับเวลาที่เรามาพามาบินข้างนอกเนี่ยผมไม่แนะนำให้ป้อนจนอิ่มนะครับเหตุผลที่ไม่แนะนำให้ป้อนจนอิ่มเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้นกสำลักออกมานะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักตัวเขาเอ่อก็มีพอละแล้วอาหารเต็มกระเพาะซึ่งเป็นอาหารลูกป้อนเนี่ยมันจะทำให้ นก บินเหนื่อยหอบแล้วก็สำลักมาเนี่ยมันจะอันตรายต่อนกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการฝึกนกเพื่อปล่อยบินอิสระเนี่ยหลักๆเลยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วว่าผมฝึกแค่เวลาป้อนอาหารแค่นั้นนะครับเราไม่ได้ปล่อยให้นกอดอาหารนะครับในการฝึกขอย้ำนะไม่ได้ปล่อยให้อดอาหารเพื่อมาฝึกแบบนี้นะครับแต่เราใช้วิธีการฝึกเฉพาะเวลาที่เราป้อนอาหารเท่านั้นนะครับคือมีเวลาแค่นั้นก็ฝึกแค่นั้นได้ นกนะครับจริงๆแล้วถามว่าฉลาดไหมก็ฉลาดแต่ว่าคงไม่เท่าคนเนาะเวลาการฝึกเนี่ยหลักการง่ายๆคือฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปซ้ำๆครับไม่ต้องคิดว่า อย่าคิดว่าฝึกแค่ครั้งสองครั้งแล้วนกจะจำได้นะครับนกเนี่ยกว่าจะจำได้กว่ากล้ามเนื้อเขาจะจำการบินได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับถ้านกไม่ค่อยได้บินนะครับยิ่งจะ ไม่มีแรงบินด้วยซ้ำนะครับโอเคสำหรับคลิปนะครับ การฝึกนกเพื่อปล่อยบินอิสระ กลางแจ้งนะครับ แบบบินเดี่ยวๆนะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ยืดยาวไปนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยไปด้วยละกันเนื่องจากว่า มาถ่ายทำคนเดียวอีกแล้วนะครับการตัดต่อ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วนะครับเกิดข้อสงสัยประการใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าดูแล้วถูกใจนะครับชอบใจก็กด subscribe นะครับกดกระดิ่งฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับมาปล่อยบินแบบเป็นฝูงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไป ไม่ยอมไป กลับบ้านกันถ้างั้น โอเค บ๊ายบาย